ใครอ่ะก็คิดว่าผมรักดนตรีแน่ใจแล้วนะว่าอยากเป็นนักดนตรีแน่ใจครับไม่จริงหรอกผมโกหกจริงๆแล้วผมแอบตามเธอมาเธอไม่รู้ตัวหรอครับว่าผมชอบเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยเรียนอยู่ที่เดียวกันแล้วมาตางเรียนอะไรหรอจากบดินนะครับโรงนีนเดียวกับเราเลยอ่ะแต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเธอเลยอ่ะ สปีมาแล้วที่ผมได้แต่แอบชอบเธอคราวนี้แหละครับที่ผมต้องรู้จักกับเธออย่างจริงๆจๆังซะทีผมเคยตั้งใจยอย่างนั้นจนถึงตอนนี้เธอชื่ออะไรอ่ะชื่ออ้อมอ้อมสุนิสาเฮียดาเฮ้ยจริงดิซีชาร์ค่ะซีชารจีคะ<ๆ>เธอเก่งพิษดี แต่เล่นอะไรก็เพี้ยนเธอบ้าบ้าบอแต่ก็น่ารักดีรตอนเนี้เธอทั้งสองคนทำให้ผมชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วสิมึงชอบหรอถ้ามึงชอบก็ลุยเลยดีวะเล่นของสูงเลยนะมึงรู้ว่าเสียงแต่คงตมลงเ่ลแล้วอะ โอ้ล้มใหม่แล้วอ่ะเนี่ยทำไมป้อมมันอยู่ตรงนี้อ่ะได้เกิดมาเจอ